เอาเพลงนี้ดีกว่า ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันนะกระดึบกระดึบไป
<laughs>
เอาเพลงนี้ดีกว่าอันนั้นนั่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 นแน่
ไม่เอา
เอายืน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 
อะทำตาหวานฉ่ำ
โอเคชอบเพลงนี้
อะจ้องมองเรื่องน้ำ คิดจะมั่มเชแล
เอ้ย
อะทำมือทำไม้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
บอกใบแบะแบะ
เอ๊ะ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 
ชักชวนชมกรุงอะตบยุงเปาะแปะอ้าวไม่ใช่แล้ว
อะไรต่ออะไรต่อ
ไม่ใช่แล้ว
ทีแรกก็ยังอันนั่งห่างแล้วแหละเผลอแผลบหอมฟัด
ห่างแล้วแหละเผลอแบบหอมฟาดมือกอดลืมแกะ
มือกอดลืม ยู อายุใหม่ ยู
ชอบตรงนี้แหละ
อายุอีกสักเลย
ทั้งเพลงอะ
หนึ่งสองสาม
เอามือกอดลืมแกะ
ลืมแกะ ยู เฮียตัดต้นไม้แล้วเหรอ
ช้าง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 
เล็มต้นไม้ยัง
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างามีหูมีตา
เห็นที่รักเอาไป สวัสดีค่ะ เยี่ยม
หาง
ลำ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 
ยาว
อ๋อมีแมลงปอใช่ไหม
ไหนอะ
นั่นแหละ
แมงปอนี่ไงมาอยู่ข้างล่าง
ไหนไหน ไหน
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวอ้าว
<laughs>
<laughs> กาบกาบกาบ
เห็นมันโอ
เป็ดอาบน้ำใน้คลอง
มันกระทุนมันกระทุน
ตากระจองแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปูอ้าว
มันกระทุน นู่นนู่นไก่บินไก่บินไก่ไก่
ไก่บินไปไหน
ไก่บินเดี๋ยว เรียกเขา
ตามตั้งแต่น้องอะไรตามน้องตั้งแต่ทุกคนวิ่งตามน้อง
เรียกเรียก
ทิ้งแม่ไว้คนเดียว ตั้งแต่ที่อยู่ในตั้งแต่วันคลอดใช่ไหมคะ
อืมอืม
ชอบนี่แหละ
ฮะ
นี่ใครเนี่ย
มะขาม
กินได้กินได้
ให้จับให้
แสนดี <laughs> โอ้ เออ
ให้แม่คุณให้แม่คุณ
แสนดีคะ
ให้แม่คุณอย่ากิน
วันนี้พ่อไปตัดเล็มต้นไม้ค่ะ
อ๋ออย่าให้เข้าปากไปมาให้แม่คุณ
คุณพ่อเล็มต้นไม้เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนต้นไม้มันใบเยอะมากเลย
ให้แม่คุณให้แม่
ขอ
ขอค่ะขอค่ะ ขอค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ แสนดีอะอะไรนั่นน่ะ
No no นะ no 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 no
เข้าปากเหรอ
no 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 no
<laughs>
แสนดีคนสวยแสนดีกินข้าวเย็นแล้วค่ะ
ได้ละปลาละ
แสนดีกินข้าวแล้ว
no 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 ปลาหล่นไปแล้ว
ปลาอยู่ไหน เอาไปไว้แล้วล่ะ
ไปแล้ว
ทิ้งหน่อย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 ตะตะทิ้งหน่อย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 อะอะทิ้งหน่อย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  <laughs> แต่ว่ายังกำไว้อยู่เหรอ
กำใบเหรอ
ไหนดูดิ มีป่ะ
กำไม่ปล่อย
มีไหม
ดูสิแบมือมาสิ
ไปทางโน้นมั้ง
ไป